แจ้งเทคนิคเช็ดหูแมวง่ายๆภายใน 2 นาที ด้วยวิธี หยด นวด เช็ด อันดับแรกเรามาเตรียมอุปกรณ์เช็ดหูแมวกันก่อน ก็จะมี 1. สำลีก้าน 2. สำลีแผ่น 3. น้ำยาเช็ดหูแมว อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือน้ำยาเช็ดหูแมว เราควรเลือกยี่ห้อที่ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้ยี่ห้อของ Garter เพราะ Garter เป็นน้ำยาเช็ดหูที่ไม่ผสมแอลกอฮอล์แต่ทำมาจากสารสกัดจากใบยูคาลิปตัส ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงแน่นอน แถมช่วยลดกลิ่นทำให้ช่องหูของน้องแมวเนี่ยหอมแล้วก็ป้องกันไรหูได้อย่างอยู่หมัดเลยล่ะค่ะ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เราก็ไปเริ่มเช็ดหูน้องแมวกันเลยทริคของเราง่ายๆจะเริ่มด้วยการนวดนวดหูของน้องแมวก่อนนะคะ เพื่อทำให้เขาผ่อนคลาย หลังจากนั้นก็หยดกาเจอร์ลงบนของหูน้องแมวได้เลยค่ะ 2 หลังจากนั้นเราก็จะนวดหูน้องแมวนะคะ เรานวดเพื่อทำให้น้ำยาเนี่ยกระจายทั่วหูแมว เพื่อง่ายต่อการเช็ดในขั้นตอนต่อไปค่ะ 3 ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำสำลีแผ่นที่เตรียมไว้เนี่ยมาเช็ด ทริคอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะ เราจะนำก้านสำลีเนี่ยมาพันด้วยสำลีแผ่นอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อลดแรงที่จะทำให้หูของน้องแมวเจ็บ หลังจากนั้นเราก็เช็ดเช็ดเช็ดทำความสะอาด เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยภายใน 2 นาทีแล้วค่ะ สามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยนะคะ ได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ หรือว่าใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเพิ่มเติมได้เลยค่ะ